เฮียเป๊กเฮียเป๊กช่วยแนะนำร้านตู้แช่ในจังหวัดกาญจนบุรีให้หน่อย เอาแบบมีสินค้าครบๆ มีบริการรูดบัตรจัดส่งเก็บเงินปลายทาง และมีของเยอะด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมเฮียเป็กเม่งซินเครื่องเย็น ขายตู้แช่ทุกชนิด ร้านเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เลยโลตัสกาญจนบุรีมา ห้าร้อย เมตร มาไม่ถูกโทรผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก สาม แปด หก ห้า ครับผม
แนะนำร้านเม่งซินเครื่องเย็นครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เลยโลตัสกาญจนบุรีมา ห้าร้อย เมตร มาไม่ถูกโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก สาม แปด หก ห้า เรามีสินค้าครบครับ ทุกแบบในหมวดตู้แช่ ไม่ว่าจะเป็นตู้สีขาวตู้ no frost ครับทำความเย็นด้วยลมหรือเป็นตู้สแตนเลสมีทุกรูปแบบครับ ตู้แช่เค้ก ตู้แช่ผัก ก๊อกน้ำเย็น ตู้กดน้ำเย็น ตู้แช่เค้กเคาน์เตอร์ เรามีครบครับ มาที่เราที่เดียวจบครับ และเรายังขายแอร์เซ็นทรัลด้วยนะครับ เรามีตู้เป็นร้อยแบบในร้านเม่งซินครับ ครบจบที่เดียวครับ ส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางครับผม